อีกมุกหนึ่งคือแน่นอนคือบ้านต้องดูโทรมแล้วที่สำคัญต้องมืด เนื่องจากมนุษย์เราอ่ะถูกวิวัฒนาการออกแบบมาให้กลัวแล้วก็ระวังของหรือว่านักล่าที่ซ่อนอยู่ในความมืด ถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นว่าสิ่งที่แอบซ่อนอยู่คืออะไร มันก็จะ trigger ความกลัวขึ้นมาได้ไม่ยากเลย ห้องมืดๆสลัวๆทำให้เราไม่รู้ว่าอะไรจะกระโจนออกมาจากเงามืดบ้าง ความตลกคือตัวเอกหนังผีอ่ะก็มักจะไม่ชอบเปิดไฟอีก ไม่รู้เป็นอะไร แล้วได้ยินเสียงอะไรก็ชอบไปสำรวจเหลือเกิน แต่ว่าถึงเปิดไฟบ้านก็ไม่สว่างอยู่ดีนะ แล้วห้องน้ำก็ต้องมีแสงอยู่แค่ตรงหน้ากระจก เนื่องจากผีจะมาตรงหน้ากระจก แต่ว่าถ้าเป็นหนังผีฝรั่งอีกฟีเจอร์ที่ดาษดื่นมากคือห้องใต้ดิน มีกี่เรื่องแล้วที่เราเห็นตัวละครเปิดประตูมาเจอห้องใต้ดินที่มืดสนิท แล้วก็ต้องเดินลงไปสำรวจ for some reason แล้วพอเดินลงไปห้องก็จะรกๆสกปรกสกปรก แล้วสักพักก็จะเจอความลับของบ้าน อีกห้องที่ต้องมีคือห้องใต้หลังคาที่ต้องปีนบันไดขึ้นไป ห้องก็จะเต็มไปด้วยกล่องแล้วก็ตุ๊กตา หรือไม่ก็ไม้โยก อ๋อ แล้วอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือพื้นในหลายห้องอ่ะต้องทำจากไม้ เนื่องจากเดินแล้วมีเสียงเอียดอาร์ตน่ากลัว ถ้าเกิดว่าผีเดินอยู่เสียงเอียดอาร์ตที่ตัวเอกอธิบายไม่ได้ ก็จะยิ่งชวนให้หลอนเข้าไปใหญ่ ถ้าเกิดว่าเรามาดูแปลนบ้านกันบ้าง บ้านในหลายเรื่องจะต้องมีทางเดินแคบ เพดานต่ำ เนื่องจากมันทำให้รู้สึกอึดอัด ช็อตตอนหนีผีก็ตื่นเต้นดีด้วย เนื่องจากทางหนีทีไล่น้อย แล้วที่เพดานต้องต่ำก็เพื่อขับเน้นความเล็กของพื้นที่ทางเดินให้เด่นชัดขึ้นไปอีก ไปดูกันแบบเต็มๆได้ที่ Noble YouTube Channel